สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็มาต้มชาไข่มุก ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แล้วก็ชาไข่มุกแล้วก็หม้อเดือดแล้วเห็นบ่พี่น้องเม็ด ต้ม20นาทีพี่น้องบ่ได้ต้มโดนเด้หม้อเดือดทีเดียวก็เทเม็ดลง นี่เห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดอยากเข้ามากินกับยายติ๋วพี่น้อง หลังจากเม็ดมันสุกแล้วประมาณ20นาทียายติ๋วก็สิตักใส่น้ำเย็นเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เวลาลงน้ำเย็นแล้วสิเม็ดสีดำ นั่นเห็นบ่พี่น้อง พอจะถึงน้ำเย็นแล้วเขาก็จะเม็ดสีดำ พอต้มสุกแล้วยายติ๋วก็สิเอาน้ำตาลใส่พี่น้อง เอาน้ำตาลคนใส่จะบ่ให้เม็ดสาคูนี่มันติดกันยายติ๋วเอิ้นเม็ดสาคูเด้อพี่น้องนี่ เม็ดนี้ก็มาจากประเทศจีนพี่น้องยายติ๋วก็ได้ต้มผสมอีก หลายๆสีใส่กันมาที่มาผสมกันพี่น้อง นั่นเห็นบ่พี่น้องแซ่บเมนูนี่พี่น้องคันอยากกินแซ่บเนี่ยขาดบ่ได้ก็คือหลอดพี่น้อง กินไอ้ชาไข่มุกนี่คันบ่มีหลอดดูดหลอดใหญ่ดูดจะบ่แซ่บเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ยายติ๋วก็ได้ต้มน้ำชาไว้แล้วบัดนี้เราก็สิเอาชาไข่มุกใส่แก้วก็กินก็กินได้พี่น้องอย่ากินหลายเด้อเพราะว่ามันจะบ่ย่อยสำหรับผู้ย่อยยากนี่เห็นบ่พี่น้องเราก็ตักใส่3ช้อน4ช้อนน้ำชานะเราก็ได้ต้มไว้แล้วนี่มาเบิ่งแล้วยายติ๋วสิผสมแบบใดพี่น้องอันนี้ตามใจผู้ใดอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคือกันหมดทุกคนนี่ยายติ๋วก็สิเอาน้ำชามาเทลงพี่น้องเห็นบ่มาประมาณนี้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดยากแซ่บพร้อมเมนูนี่ไผอยากใส่น้ำตาลก็ใส่ผู้ใดอยากใส่นมข้นก็ใส่อยากใส่นมจืดก็ใส่แต่ว่ายายติ๋วใส่นมจืดนี่พอเทชาลงแล้วก็เทนมลงพี่น้องเห็นบ่สีเป็นตากินบ่พี่น้องน่ายายติ๋วสิคนให้เบิ่งหลอดก็ซื้ออยู่นี่ล่ะพี่น้องเป็นหลอดกระดาษก็มีหลอดแก้วก็มีนี่ประมาณนี้พี่น้องเฮาสิเอาเข้มข้นแบบใดเฮาก็เอาตามใจเฮากินเด้อพี่น้องแซ่บชาไข่มุกนี่แซ่บอีหลีพี่น้องยายติ๋วก็ได้เฮ็ดกินคันลูกหลานมาจั่งซี้ยายติ๋วก็เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินแซ่บอีหลีพี่น้องผู้ใดที่บ่ทันได้ลองเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องก็เฮ็ดบ่ยากเฮ็ดประมาณนี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องมาดูดนำยายติ๋วเด้อผู้ใดอยากดูดจวบจวบจวบเม็ดก็ขึ้นนำแซ่บพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายติ๋วนำแน่พี่น้องสวัสดีค่ะ